You told your friend you're not okay.
เราก็เดินทางจากบ้านมาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ โลนะครับ เส้นทางที่เรามาก็จะผ่านจังหวัดนครนายกมาก่อน แล้วก็ผ่านอำเภอบ้านนานะครับ แต่ที่พักของเราจะอยู่อำเภอแก่งคอย ตำบลชะอม จังหวัดสระบุรีนั่นเองนะครับ จุดจุดนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ว่าเราจะไปไหน เราจะไปโฮชิแคมปิ้งนั่นเองนะครับ อีก หนึ่งจุดห้า กิโลเราถึงที่พักกันแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่นี่คือโฮชิฮิดเด้นแคมปิ้งนั่นเอง เราก็เลือกสถานที่คือตรงกลางเลยนะครับ เป็นลานกว้างนะครับ เรามากันค่อนข้างเยอะ เราก็จะเลือกสถานที่ที่รับคนของเราได้นั่นเอง
You're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake.